ฮัลโหล สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเรียนภาษาอังกฤษนะครับสำหรับวันนี้นะครับภาษาอังกฤษเราจะมาเรียนคำว่า I don't กับ I'm not นะครับใช้ต่างกันอย่างไรนะครับในภาษาอังกฤษนั่นเองนะครับและแปลว่าอะไรนะครับก่อนที่เราจะไปเรียนกันนะครับใครที่ยังไม่ติดตามก็อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆเกี่ยวกับการเรียนภาษาอังกฤษง่ายๆนั่นเองนะครับโอเคส่วนจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปเรียนกันเลยนะครับ I don't กับ I'm not นะครับเรามาดู I don't ก่อนนะครับ I don't นะครับหรือว่า I do not นะครับบวกกริยาช่องหนึ่งนั่นเองนะครับก็คือกริยาไม่ผันนั่นเองนะครับแปลว่าฉันไม่จุดๆนั่นเองนะครับกริยาไม่ผันนะครับกริยาไม่ผันคืออะไรกริยาไม่ผันก็คือนี่ครับสังเกตง่ายๆนะครับกริยา3ช่องเราก็ได้เรียนไปแล้วนะครับใครที่ยังไม่ได้เรียนนะครับก็อย่าลืมไปย้อนดูด้วยนะครับอย่างเช่นนะครับกริยาเหล่านี้นะครับนำมาเป็นตัวอย่างนะครับเช่น go went gone do did done come came come นั่นเองนะครับกริยาไม่ผันก็คือกริยาช่องนี้นะครับกริยาช่องหนึ่งนะครับแล้วก็กริยาไม่เติม s แล้วก็ไม่เติม es นะครับกริยาไม่ผันก็คือกริยาเพียวๆนั่นเองนะครับ I don't หรือว่า I do not นะครับบวกกริยาช่องหนึ่งนั่นเองนะครับอันนี้หลักการใช้ของ I don't นะครับการใช้ประโยค I do not นั่นเองนะครับเรามาดูฝั่งนี้นะครับ I'm not นะครับหรือว่า I am not นะครับ am เป็น verb to be นะครับเราก็ได้เรียนไปแล้วนะครับสามารถที่จะย้อนไปดูได้นะครับแล้วมันบวกอะไรบ้างนะครับเช่น I'm not บวกคำนาม I'm not นะครับบวกคำนามนะครับ 2 I'm not บวกคำคุณศัพท์นะครับ 3 I'm not บวก verb ing นะครับกริยาเติม ing นั่นเอง 4 นะฮะ I'm not บวก verb 3 ก็คือกริยาช่อง 3 นั่นเองแล้วก็ 5 นะครับ I'm not บวกคำบุพบทนั่นเองนะครับก็มีประมาณนี้นะครับหลักการใช้นะครับหลักการใช้นะครับโครงสร้างก็ประมาณนี้นะครับก็จะแปลว่าฉันไม่นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างประโยคกันนะครับเพื่อความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนั่นเองโอเคนะครับเรามาดูตัวอย่างประโยคกันนะครับเพื่อความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับเรามาดูฝั่งแดงกันก่อนนะครับ I don't กันก่อนนะครับเช่นนะครับ I don't understand I don't understand นะครับก็จะแปลว่าฉันไม่เข้าใจนะครับ 2 I don't like him I don't like him ฉันไม่ชอบเขานะครับ I don't go out I don't go out นะครับฉันไม่ออกไปข้างนอกนะครับ คำว่า understand นะครับ แล้วคำว่า like คำว่า go นะครับ เป็นกริยาช่องหนึ่งนั่นเองนะครับ เป็น verb 1เป็นกริยาไม่ผันไม่เปลี่ยนนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปเรามาดูฝั่งดำกันบ้างนะครับ เช่นนะครับ I'm not a teacher. I'm not a teacher นะครับ ก็จะแปลว่าฉันไม่ใช่ครูนะครับ ฉันไม่เป็นคุณครูนั่นเองนะครับ ต่อไป I'm not tall. I'm not tall นะครับ ฉันไม่สูงนะครับ ต่อไป I'm not dancing. I'm not dancing นะครับ ฉันไม่ได้เต้นรำนะครับ ฉันไม่ได้เต้นนั่นเองนะครับคำว่า a teacher นะครับ เป็นคำนามนั่นเองนะครับ แล้วก็คำว่า tall นะครับ tall เป็นคำคุณศัพท์นั่นเองนะครับ ก็คือ I'm not บวกคำคุณศัพท์นั่นเองนะครับ ที่เราได้เรียนมาเมื่อกี้นะครับ บวกอะไรบ้างนั่นเองนะครับ ต่อไป dancing dancing นะครับ dance เป็นคำกริยานะครับในที่นี้ก็เติม ing ไปนะครับ ก็คือ I'm not บวก verb ing นั่นเองนะครับ I'm not dancing นะครับ ฉันไม่ได้เต้นรำ ก็มีประมาณนี้นะครับ เราไปดูตัวอย่างเพิ่มเติมกันนะครับ เช่น ฝั่งแดงกันก่อนนะครับ I don't like it. I don't like it นะครับ ฉันไม่ชอบมันนะครับคำว่า like นะครับ เป็นกริยาช่องหนึ่งนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ I don't want to be late. I don't want to be late นะครับ ฉันไม่อยากไปสายนะครับ want นะครับ เป็นกริยาช่องหนึ่งนั่นเองนะครับ ต่อไปเรามาดูฝั่งดำกันบ้างนะครับ I'm not นะครับ I'm not บวกอะไรบ้างนะครับ I'm not in the room. I'm not in the room นะครับ ฉันไม่ได้อยู่ในห้องนะครับ ฉันไม่ได้อยู่ในห้องนั่นเองนะครับ in the room นะครับ I'm not บวกคำบุพบทนั่นเองนะครับ นั่นก็คือ I'm not บวก in the room นั่นเองนะครับ ก็คือคำบุพบทนั่นเองนะครับ ต่อไป I'm not at home. I'm not at home นะครับ ฉันไม่ได้อยู่ที่บ้านนะครับ at home นะครับ เห็นไหมมีคำว่า at นะครับ ก็คือ I'm not บวกคำบุพบทนั่นเองนะครับ นั่นก็คือ at home นั่นเองนะครับ หลักการใช้ I don't กับ I'm not นะครับ โครงสร้างประมาณนี้นะครับ แล้วก็คำว่า don't นะครับ ยังให้ความหมายว่าอย่าหรือว่าห้ามด้วยนะครับ เช่นนะครับ don't don't นะครับ แปลว่าอย่านะครับ 2. Don't cry. Don't cry นะครับ อย่าร้องไห้นะครับ Don't talk to me. Don't talk to me นะครับ อย่ามาพูดกับหนูหรือว่าอย่ามาพูดกับฉันนั่นเองนะครับ ต่อไป do not feed the animals. Do not feed the animals นะครับ ห้ามให้อาหารสัตว์นะครับ เห็นไหมครับคำว่า cry talk feed นะครับ เป็นคำกริยานั่นเองนะครับ don't บวกคำกริยาช่องหนึ่งนั่นเองนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ หวังว่าคงเข้าใจกันมากยิ่งขึ้นนะครับ ระหว่างคำว่า I don't นะครับ แล้วก็ I'm not นะครับ ใช้ต่างกันอย่างไร ใช้อย่างไรนั่นเองนะครับคำว่า I don't นะครับ บวกนะครับกิริยาช่องหนึ่งนะครับกิริยาไม่ผันนะครับ ส่วนคำว่า I'm not บวกอะไรบ้าง I'm not บวกคำนาม I'm not บวกคำคุณศัพท์ I'm not บวกกริยาเติม ing I'm not บวก verb verb 3 นั่นก็คือกริยาช่อง 3 I'm not บวกบุพบทนั่นเองนะครับ หลักการใช้ I don't I'm not นะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคำว่า I don't I'm not นะครับ ใช้อย่างไรใช้ต่างกันอย่างไรนะครับ ในภาษาอังกฤษก็หวังว่าคงเข้าใจกันมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็นำไปใช้อย่างถูกต้องนั่นเองนะครับ ส่วนตัวนะครับก็ใช้ผิดบ่อยนะครับ ส่วนวันนี้นะครับเราได้เรียนไปพร้อมกันนะครับ ก็หวังว่าคงจะเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ใช้ถูกนั่นเองนะครับ เจ้าของภาษาก็จะเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ โอเคนะครับ ส่วนสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบก็อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ มีคำถามอะไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ ก็จะมาตอบทุกคอมเมนต์เลยทีเดียวนะครับ โอเคสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้เจอกัน EP หน้าลาไปก่อน สวัสดีครับ